แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นสองรองเก้าครับผมตัวเน้นสองหนึ่งกับเก้าหนึ่งนะครับ เด่นสองรองเก้าเน้นสองหนึ่งกับเก้าหนึ่งรายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมสำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมรบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับ เพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่หนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์ครับผม คลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่ ยี่สิบสอง ครับผมมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสองครับผม เด่นสองรองเป็นเก้านะครับ เด่นสองรองเก้าครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้ได้สี่สองหนึ่งครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมสองเก้าหนึ่งครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นสองตัวเด่นครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาสี่ สอง หนึ่งครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็สอง เก้า หนึ่งครับผมสามตัวรองนะครับผม มาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสองครับผมเด่นสองเด่นสามตัวสี่ สอง หนึ่งนะครับผมก็จะตัดสองตัวเด่นได้สอง หนึ่งครับผม สอง สี่นะครับ เด่นสองรองเก้าครับผมเด่นรองรวมกันสอง เก้าครับผม รองเก้านะครับผมรองสามตัวสอง เก้า หนึ่งครับก็จะตัดสองตัวรองได้เก้า หนึ่งครับผม แล้วก็เก้า สองก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วนะครับผมชุดเด่นมีสอง เก้านะครับผม รอ ชุดรองก็จะแปลงจากสอง เก้ามาเป็นเก้า เก้าด้วยครับผม ตัวกันครับผมตัวกันวันนี้ครับตัวกันวันนี้จากชุดเด่นนะครับผมสี่ หนึ่งครับผม กันจากชุดเด่นสี่ หนึ่งนะครับแล้วก็ชุดเด่นมีสอง หนึ่งครับผมเราจะแปลงสอง หนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งด้วยนะครับผม ชุดเด่นมีสอง สี่ครับก็จะแปลงเป็นสี่ สี่ด้วยนะครับผมสอง สี่กับสี่ สองตัวครับผม สอง หนึ่งกับหนึ่ง สองตัวครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นสองรองเก้าครับผม เด่นสามตัวสี่ สอง หนึ่งรองสามตัวสอง เก้า หนึ่งครับผม เด่นสองรองเก้านะครับเด่นสามตัวสี่ สอง หนึ่งรองสามตัวสอง เก้า หนึ่งครับผม เด่นสองตัวครับผมสอง หนึ่ง สอง สี่ สอง เก้า รองสองตัวเก้า หนึ่ง เก้า เก้าตัวกันเป็นสี่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สี่ สี่ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับสอง หนึ่ง สอง สี่ สอง เก้า รองสองตัว เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ตัวกันเป็น สี่ หนึ่ง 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 แล้วก็ สี่ สี่ ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นสองรองเก้านะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นสองรองเก้าก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สอง หนึ่งครับผม สอง หนึ่ง กับ เก้า หนึ่ง นะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สอง หนึ่ง กับ เก้า หนึ่ง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมเพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ